มาเรียน Case Study ที่ 2 ของเรากันนะคะ ขอให้นักศึกษายิง QR code อันนี้นะคะ หรือว่าตามเข้าไปที่ลิงก์นี้นะคะ ก็จะถึงกรณีศึกษาที่ 2 ของเรานะคะ ก็ให้เครดิตเต็มๆไปกับเว็บไซต์ Business Case Study นะคะ มาจากอังกฤษ ก็เป็นกรณีศึกษาที่อ่านง่ายๆ แล้วก็ได้ความรู้นะคะ ดีมากๆเลย ก็อยากจะให้นักศึกษาอ่าน แล้วก็ตอบคำถามเหล่านี้ดูก่อนนะคะ ด้วยตัวเองว่า sustainable development หรือการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ย มันมีความหมายว่ายังไงนะคะ เราคงจะได้ยินกันบ่อยๆ แต่อาจจะรู้สึกขัดๆว่าถ้ามันพัฒนาแล้วมันจะ sustain หรือว่ามันจะยั่งยืนได้อย่างไรนะคะ ก็ลองอ่านดูนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนี้ดู อีกคำถามหนึ่งก็คืออยากจะให้เราเรียนรู้คำที่เขาใช้กันอย่างแพร่หลายในวงการธุรกิจนะคะ ก็คือคำว่า stakeholder เนาะ หรือคำว่าแปลเป็นไทยก็แปลว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ตามเคสนี้เนี่ยเขาก็แบ่งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็น primary stakeholder กับ secondary stakeholder นะคะ primary ก็ปฐมภูมิ secondary ก็ทุติยภูมินะคะ ใกล้หรือไกลนั่นเองเนาะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ อยากจะให้เราดูว่า business เนี่ย ธุรกิจทั่วๆไปเนี่ย มันควรจะดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงโลกทั้งใบหรือเปล่านะคะ เพราะอะไรเนาะ แล้วก็เข้าสู่ตัวเคสของเรานะคะ ซึ่งเราใช้ Center Park นะคะ PARC เนาะ จริงๆ ก็คือเขาใช้ศัพท์ดั้งเดิมจริงๆ มันก็หมายถึง PARK Park นั่นแหละนะคะ มันมีคอนเซปต์ มี business concept ว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็ดูว่า Center Park ที่เป็นเคสของเราเนี่ย เขามีวิธีการดูแลและควบคุมผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะคะ และดูซิว่า Center Park เนี่ย เขาลงทุนใน biodiversity หรือว่าระบบนิเวศนะคะ อย่างไร แล้วเขาได้อะไรกลับคืนมานะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะดูว่าแล้วตกลงเนี่ย ถ้ามันเป็นการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เป็น nature tourism เนี่ย มันยั่งยืนเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ก็ขอนักศึกษาหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ ไปอ่านแล้วลองตอบคำถามดู แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ ถ้าอ่านเสร็จแล้วกลับมาเปิดคลิปนี้อีกทีนึงนะคะ ค่ะ ถ้านักศึกษาอ่านแล้วนะคะ เราจะค่อยๆดูไปด้วยกันนะคะ ถ้าพูดถึง กรณีศึกษานี้เนี่ยเนาะเขาใช้ องค์กรธุรกิจนะคะที่ชื่อว่า Center Park เป็นกรณีศึกษานะคะ แต่เขาก็เกริ่น เริ่มต้นเคสมาก่อนว่า ธุรกิจต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มต้นมาเพื่อที่จะขายสินค้าขายบริการทั้งนั้นแหละนะคะ เริ่มต้นมาด้วยการทำกำไรทั้งนั้นแหละเนาะแล้ว ธุรกิจเนี่ยมันจำเป็นไหมที่จะต้องคำนึงถึงโลกทั้งใบของเรานี้ด้วยนะคะ คือส่วนมากเขาก็จะคำนึงถึงลูกค้านะ ลูกค้าต้องซื้อนะ ธุรกิจตั้งขึ้นมานะลูกจ้างก็จะต้องอยู่ได้นะ มีรายได้นะนะคะ ก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็ต้องได้ประโยชน์ไปนะ แล้วจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงโลกทั้งใบด้วยหรือเปล่านะคะ โลกทั้งใบเนี่ยอะไรมั่งอะ เนาะก็มีผู้อยู่อาศัยนะคะ มี inhabitant ในพื้นที่นั้นๆ มีประชากร generation ต่อไปต่อจากพวกเราเนี่ยนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงด้วยไหมนะนะคะ ซึ่งมันก็เป็น argument กันอยู่ เป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะคะ องค์กรธุรกิจก็ต้องเป็นธุรกิจไม่ใช่เหรอนะคะ แต่ว่าในยุคสมัยนี้นะคะ มันก็ไอ้เรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันก็มีความสำคัญมากขึ้นมากขึ้น เราก็ต้องคำนึงถึงคนรุ่นหลังมากขึ้น คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรที่มันจะ ถดถอยหรือใช้แล้วหมดไปนะคะ ก็สรุปว่า เขาก็ไม่ได้มีใครบังคับหรอกนะ ว่าจะต้องคำนึงถึงโลกทั้งใบ แต่ว่าก็ธุรกิจที่ดีนะคะที่มีความรับผิดชอบ ก็ควรจะมีความคำนึงถึงโลกคำนึงถึงทั้ง stakeholder นะคะ แล้วก็โลก แล้วก็ สิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะคะ รวมถึงชนรุ่นหลังด้วยเนาะ ค่ะ แล้วต่อมาเขาก็พูดถึงว่า ผลิตภัณฑ์สินค้าบริการจำนวนมากในยุคนี้เนี่ยที่ business ทำออกมา ขายให้กับ customer เนี่ยนะคะ มันก็ทำมาจาก non renewable resources นะคะ ก็คือทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนั่นเอง เอากลับมาไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ต้องคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโลกในอนาคตจะเป็นยังไง คนรุ่นหลังจะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยเกิดคอนเซปต์ขึ้นมาที่เรียกว่า sustainable business development ต้องพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ก็คือจะต้องมีการอนุรักษ์รักษาทรัพยากรที่มีอยู่ด้วยให้มันใช้ได้ยาวๆนะคะ ไม่ใช่ใช้แบบทำลายแล้วก็สูญสิ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ มีคำนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่อง tourism เนาะ มันก็มี tourism หลาย ๆ รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ทำเงินได้มาก ๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากเนี่ย รูปแบบหนึ่งเขาก็เรียกว่า mass tourism ซึ่งหมายถึงการท่องเที่ยวที่ mass นะคะ ที่มีลูกค้ามีคนจำนวนมากเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ซึ่งพอพูดถึงคนจำนวนมากปุ๊บ สิ่งที่เรารับรู้ได้ทันทีเลยก็คือสงสัยมันจะ unsustainable ซะแล้วสิ คือมันคงจะไม่ยั่งยืนซะแล้วสิ คนจำนวนมากไปที่ไหนนะคะ แล้วก็จะเห็นความเสื่อมโทรมตามมานะคะ ก็เลยเป็น concern ว่าถ้าเป็น mass tourism ซะแล้วเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่มันจะไม่ยั่งยืนนะคะ ความเสี่ยงเหล่านั้นเนี่ย เช่นปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหามลพิษ ปัญหาขยะ ปัญหาความเปลี่ยนแปลงไปของสังคมนะคะ วิถีชีวิตที่จะเสื่อมสลายหายไปนะคะ เพราะว่า tourism เข้ามาแทนที่นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ปัญหาเหล่านี้มันก็ถือว่าเป็น negative impact นะคะ เป็นผลกระทบเชิงลบ ซึ่งคงจะต้องหาทางแก้ไขกันนะคะ แล้วเราก็เข้ามาสู่กรณีศึกษาของเรานะคะ ก็คือ Center Park Park อย่างที่บอกเขาเก็บคำตัว C ไว้นะคะ แทนตัว K จะได้ดู original หน่อยนะคะ ว่าเป็นองค์กรธุรกิจที่ชื่อว่า Center Park นะคะ ก็สวนกลางนั่นแหละนะคะ Center Park เนี่ยเนาะ มันเป็นคอนเซปต์ของ business นะคะ ที่เริ่มต้นด้วยการให้แนวคิดว่าเราจะนะ Center Park นะคะ มันเริ่มต้นในปี 1968 เนาะ มันมีคอนเซปต์เริ่มต้นว่า providing people with short break close to nature in a forest setting คือคนสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ คนสร้างธุรกิจขึ้นมาเนี่ย เขาเป็นคนที่อยู่ในเมือง แล้วเขาก็ชอบกับการที่เขาจะไปพักผ่อนในสภาพแวดล้อมที่เป็นป่านะคะ แล้วเขาก็คิดว่ามันดี มันน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่ดีได้นะคะ ที่เอาคนหลุดจากชีวิตในเมืองไปพักผ่อนอยู่ในป่า เป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ แล้วคนนี้เองเนาะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจนี้นะคะ เป็นชาวดัตช์ เป็นชาวเนเธอร์แลนด์นะคะ เขาก็เลยสร้างไอ้คอนเซปต์ของ Center Park ขึ้นมา แล้วก็เริ่มต้นในประเทศของเขาก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เริ่มต้นในประเทศเนเธอร์แลนด์ บอกว่าโอเค ฉันจะทำคอนเซปต์นี้แหละนะคะ ต่อมาเนาะ ต่อมา เขาก็ขยายมาที่อังกฤษนะคะ โดยที่ไปใช้สถานที่ก็คือเป็นป่าเชอร์วูดนะคะ เป็นป่าเชอร์วูดมันคือชื่อสถานที่ในอังกฤษเนาะ ป่าเชอร์วูดนี้เนี่ยนะคะ เริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันเป็นพื้นที่ชนบทนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่เสื่อมโทรม เพราะว่าเป็นเหมืองนะคะ เหมืองเก่า แล้วก็เหมืองก็หยุดกิจการไปนะคะ มันก็จะเป็นป่าโทรมๆเนาะ คุณเดิร์กเซนเนี่ยนะคะเขาก็เลยบอกว่าฉันจะไปลงนะ โดยการที่เขาเริ่มต้น invest นะคะเขาไปลงเลยที่พัก 700 วิลล่านะคะ ก็คือทำเป็นที่พัก 700 700 ห้องนะคะ กระจายอยู่ในป่านี้ แล้วมันเป็นการลงทุนใหญ่มากนะคะ เป็น first large scale investment เนาะ เป็นการลงทุนใหญ่มากในป่าที่เป็นป่าชนบทนะคะ แล้วมันก็ได้ชื่อว่าเป็น first significant import of continental holiday product into UK market ก็คือแปลว่าอังกฤษเนี่ยเนาะรับไอเดียนี้มานะคะ แล้วก็มาใช้ลงทุนในป่าที่อังกฤษเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคอนเซปที่มาจากเนเธอร์แลนด์แล้วก็มาลงที่อังกฤษนะคะ ก็เลยถือว่ามันเป็น import เนาะ import idea นะคะ ว่าจะทำ product เนี้ยทำ product ที่มีการให้คล้ายๆทำที่พักที่อยู่ในป่านะคะ ให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ก็จะเป็นทั้ง short term และ long term market นะคะ เปิดตลอดทั้งปีเลยเนาะ โดยที่นะคะประวัติศาสตร์ก็บอกว่าพอเขาเปิดในอาทิตย์แรกแล้วเนี่ยนะคะ เปิดปุ๊บ มีคนจองเข้ามาพักถึง 95% ของห้องพัก 700 ห้องที่เขามีอยู่เนี่ยนะคะเนาะ แล้วก็พอที่แรกประสบความสำเร็จนะคะ มันก็ขยายไปที่ป่าอื่นๆอีกในอังกฤษนะคะ ก็ณตอนนั้นเนี่ยทางอังกฤษ Tourism British Tourism เนี่ยก็ฮือฮากันมากบอกว่าเฮ้ยคอนเซปต์นี้ใช้ได้เลยนะคะ แล้วมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ Sustainable Tourism นะคะที่เป็นโมเดลว่าน่าจะมีอย่างเงี้ยในพื้นที่อื่นๆอีกนะคะ พูดถึงป่าเชอร์วูดเนาะป่าเชอร์วูดถ้าเราดูในรูปอันนี้พัฒนาแล้วนะคะ แต่ตอนแรกเลยเนี่ยมันเป็นพื้นที่ sensitive area คือพื้นที่ที่มีความเปราะบางนะคะ เป็นพื้นที่ที่ ต้นไม้ไม่ค่อยดี ระบบนิเวศไม่ค่อยดี แล้วก็ค่อนข้างจะเสื่อมโทรมนะคะ แล้วถ้ามีการ ให้มีการท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย มันจะต้อง เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแน่ๆเลยนะคะ ทีนี้เนาะทางองค์กรที่จะเข้าไปเนี่ยนะคะก็คือ Center Parcs เนี่ยเขาก็จะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยพื้นที่ที่ฉันจะลงทุนมันเป็นแบบนี้นะ ซึ่งเป็นความตั้งใจของธุรกิจอยู่แล้วนะคะ และมันก็มีคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็คือ stakeholder นั่นเอง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของใครของ Center Parcs นะคะ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแบบ ชั้นต้นเนาะปฐมภูมินะคะของ Center Parcs ก็คือผู้ถือหุ้นทั้งหลาย ก็คือ บุคลากรนะคะลูกจ้างทั้งหลายคือซัพพลายเออร์แล้วก็คือลูกค้า คือคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเขาอะเกี่ยวข้องแบบใกล้ชิดนะคะก็คือคนกลุ่มนี้ และคนที่เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเท่าไหร่นะคะก็คือพวก local community หรือคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นๆนะคะอาจจะไม่ได้เป็นลูกจ้างหรืออะไรอยู่ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่รอบๆนะคะของป่าเชอร์วูดนี่แหละนะคะ ทีนี้มาดูไอเดียของป่าเชอร์วูดกันนะคะว่าเฮ้ยแล้วเขาทำยังไงเนี่ยนะคะ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้เนาะว่าป่าเชอร์วูดเนี่ยนะคะมันคือพื้นที่ที่เคยถูกเอาไปทำเป็นเหมืองถ่านหินมาก่อน พอทำเป็นเหมืองถ่านหินถ่านคงจะหมดแล้วนะคะเขาก็ทิ้งพื้นที่นี้ไปเนาะมันก็กลายเป็นป่านะคะ พอเหมืองปิด คนที่เคยคน local เนี่ยคนท้องถิ่นที่เคยทำงานให้กับเหมืองก็ unemployed ไปฮะก็ตกงานไปตามระเบียบนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ชนบทที่ยากจนนะคะคนก็ไม่ค่อยจะมีงานทำ ทีนี้พอ Center Parcs เข้ามานะคะ ว่าฉันจะลงทุนใหญ่เลยฟื้นฟูป่าแห่งนี้ แล้วสร้างให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็เริ่มมีการจ้างคนขึ้น เพื่อทำงานให้กับ Center Parcs นะคะ นอกจากนี้เองเนาะมันก็ยังสร้างงานต่างๆขึ้นมานะคะ ที่อยู่ในพื้นที่นะคะ แล้วก็บริษัทเนี่ยก็มีนโยบายซึ่งมัน relate มันเชื่อมโยงไปถึงความ sustainable ของเขานะคะ ที่เขาตั้งใจว่า ธุรกิจของเขาเนี่ยมันจะต้องทำให้เกิดความยั่งยืนนะ ยังไงล่ะ เขาคำนึงถึงคน local นะคะ คนท้องถิ่น ว่าเขาจะต้องสร้างงานให้กับคนท้องถิ่น นอกจากการจ้างงานแล้ว มันจะต้องเกิดงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำเกษตรผลิตอาหารนะคะ ปลูกพืชปลูกผักเนาะ คนที่ปลูกดอกไม้เอามาส่งขายให้ที่นี่นะคะ ทั้งเป็นต้นทั้งเป็นดอกเนาะ คนที่ทำเรื่อง laundry นะคะ ทำซักรีดต่างๆเนี่ย มันก็เกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะคะ โดยที่ถ้าเกิดธุรกิจนี้ขึ้นเนาะ ธุรกิจอื่นๆก็จะเกิดตามมานะคะ มันก็เลยมีประโยชน์ต่อธุรกิจต่างๆนะก็เกิดงานเกิดการจ้างงานขึ้นอย่างมากมายในพื้นที่นี้นะคะไอ้การจ้างงานที่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็การใช้จ่ายเงินที่เกิดขึ้นนะคะพอคนตกงานถูกจ้างงาน จ้างงานปุ๊บมีเงินเดือนมีรายได้นะคะ ก็ไปซื้อของ ก็ซื้อของคนในชุมชน เขาก็เรียกว่านั่นน่ะเป็น multiplier effect หรือผลกระทบทวีคูณนะคะที่เกิดขึ้นคือเกิดรายได้แล้วมันก็เกิดการซื้อของต่อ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 กันไปนะคะ เศรษฐกิจก็เฟื่องฟูขึ้นมาในพื้นที่นั้นนะคะทั้งมีการใช้จ่ายเงินเนาะแล้วก็ทั้งเกิดธุรกิจต่างๆตามมาด้วยนะคะ ปั๊มน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างนี้ใช่หมดเลยนะคะ ไกด์ทงไกด์ทัวร์รวมไปถึงพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับป่าเชอร์วูดด้วยนะคะค่ะทีเนี้ยเราก็คิดว่า เอ๊ะ ก็คนเข้ามาเยอะแยะ อย่างบ้านเราเราก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่โหนี่ธรรมชาติสวยงาม พอประชาสัมพันธ์คนแห่ไปเที่ยวกันก็อยู่ไม่นานนะคะ สภาพแวดล้อมที่สวยงามก็ถูก abuse นะคะ ก็ถูกใช้ประโยชน์มากจนเกินไป โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบนะคะ อันนั้นก็ไม่ยั่งยืน แต่ที่นี่เนี่ยเนาะจากเซ็นทรัลพาร์คที่เริ่มต้นไอเดียที่เนเธอร์แลนด์นะคะ เขามีประสบการณ์มาก่อน เขาเป็นชาวดัชเริ่มต้นที่นู่นมาก่อน เขาก็ได้ลงทุนในพื้นที่ป่ามาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ environmental impact นะคะ ซึ่งทำให้เขาก็เอามาใช้ที่นี่ที่อังกฤษนี้เช่นกันนะคะ โดยที่ ในโลกนี้เนี่ยมันจะมีการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่า EIA นะคะ Environmental Impact Assessment อยู่ ก่อนที่เขาจะเข้าไปทำเนี่ยมันก็จะมีการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะว่าถ้าเข้าไปก่อสร้างแล้วอะไรจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็มีการควบคุมตรงนั้นอยู่ มีการระบุว่าเฮ้ยมันจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบ้างนะคะ มันมีการควบคุมดูแลเนาะ แล้วก็มี requirement ที่เขาต้องทำตามนะคะ เพื่อเป้าหมายก็คือ long term sustainable นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนาะ คือเขามีการวิเคราะห์มาก่อนว่าก่อนเข้าจะทำอะไร ระหว่างเข้าจะทำอะไร จะทำอะไรให้เกิดผลที่ดี จะทำยังไงให้สิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นดีขึ้นมาได้นะคะ เนาะ ทีนี้เนี่ยมาดูที่พื้นที่นะคะ ป่าเชอร์วูดเนี่ยเป็นพื้นที่ใหญ่เนาะ ก็คือประมาณ 400 เอเคอร์นะคะ มันเป็นป่าที่เป็น non-native coniferous plantation coniferous ก็คือพวกป่าสนนะคะ non-native ก็คือไม่ใช่พืชในพื้นที่ ซึ่งจริงๆคำนี้เป็นคำที่ไม่ดีนะคะ non-native คือจริงๆแล้วป่าทั้งหลายเนี่ยมันควรจะเป็น native plant แต่พอเป็น non-native ปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็ถือว่าคล้ายๆเป็นพืชแปลกปลอมอะนะคะ ที่มาขึ้นอยู่ที่นี่เนาะ มันมีความเสี่ยงตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ และมันเป็น coniferous plantation น่ะ มัน low biodiversity คือมันเป็นป่าสนไปหมดเลยนะคะ ป่าสน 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 โดยที่มันไม่มีความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ คนที่ทำ Central Park เนี่ย เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ สิ่งที่ฉันต้องทำนะ ฉันก็จะต้อง increase biodiversity ฉันก็จะต้องเพิ่มระบบนิเวศนะคะ ทำยังไงล่ะ เขาก็ไปคิดเลยว่าฉันจะต้องใส่ต้นไม้อะไรเข้าไป ใส่พุ่มไม้ ใส่ต้นหญ้า ใส่ดอกไม้อะไรเข้าไปนะคะ เขาใส่เข้าไปอยู่ 500,000 ต้นนะคะ ในหลากหลายชนิดเนาะ แล้วเขาก็เห็นว่าในนั้นเนี่ยมันมี network ของทะเลสาบต่างๆนะคะ มีพื้นที่น้ำเนาะที่มันเชื่อมโยงกันนะคะ พอเขาใส่ต้นไม้พวกนี้เข้าไปแล้วมอนิเตอร์นะคะ เขาก็ค้นพบว่ามันเกิดแมลงต่างๆที่ไม่เคยมีมันก็มีมาได้นะคะ มันอาจจะอพยพจากที่ไหนก็ไม่รู้แหละนะคะ มันก็เกิด สัตว์เกิดพืช เกิดสมดุลธรรมชาติขึ้นมานะคะ เกิดนกพันธุ์แปลกๆขึ้นมาเขาก็นับได้เนาะจากในบทความนี้นะคะ บอกว่ามีอยู่ 113 ชนิดของนกนะคะ เกิดสาหร่ายแปลกๆใหม่ๆขึ้นมา ทำให้เราเห็นว่าพอเขาสร้างนะคะ แทนที่จะไปป่าโทรมก็ให้มันเป็นป่าโทรมไม่ใช่ เขาใส่ต้นไม้นะคะ โดยคำนวณแล้วว่ามันจะต้องมีต้นอะไรยังไงอยู่ในนี้บ้างนะคะ ก็เกิด flora และ fauna ขึ้นมา ก็คือเกิดพืชเกิดสัตว์ขึ้นมานะคะ ก็เกิดเป็น biodiversity ที่สมบูรณ์นะคะ สรุปนะ สรุปว่าพอเขาทำเขาคิดจะลงทุนนะคะ เขาไปสร้างสิ่งที่เป็นป่าเสื่อมโทรมให้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ แม้เขาจะไปสร้าง 700 วิลล่านะคะ ก็คือที่พักในป่า เขาก็สร้างให้มันกลมกลืนและไม่ทำลายไม่รบกวนธรรมชาตินะคะ แล้วก็เอาคนเข้าไปพัก คนก็จะพักอยู่ในท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ก็จะมีกฎข้อบังคับว่าห้ามทำนั่นห้ามทำนี่ห้ามใช้รถอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เกิดเป็นการท่องเที่ยวในธรรมชาติที่ยั่งยืนขึ้นมาได้ สรุปนะคะ สรุปสั้นๆนะ2 bullet นี้ 1 คือ Nature Tourism เนี่ย มันสามารถออกแบบและดำเนินการให้มันยั่งยืนได้นะคะ 2 ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะลงทุนสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ได้นะคะเนาะก็สิ่งที่เราคิดว่ามันยั่งยืนไม่ได้ มันก็ยั่งยืนได้ สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ใช้แล้วหมดไป เราก็สามารถออกแบบให้มันใช้แล้วมันไม่หมดได้นะคะ ด้วยการทั้งสร้าง ด้วยการทั้งรักษา และการวางแผนที่ดีนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกรณีศึกษาสั้นๆของเรานะคะ ก็เรียนรู้ไปแล้วเนาะนะคะ ทั้งกรณีศึกษาที่ 1 เรื่องอีเกีย ทั้งกรณีศึกษาที่ 2 เรื่อง Center Parcs นะคะ ลองไปอ่าน case study ดีๆ อีกทีหนึ่งก็ฝึกภาษาอังกฤษของเราด้วยนะคะ ขอให้สนุกกับการเรียนรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ